สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้าเดือนสิมาเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มี ป้าเดือนสิเฮ็ดไข่มะเขือเทศ บ่ได้เฮ็ดหยังหลายอย่างดอกมื้อนี้เฮ็ดแค่อย่างเดียวเพราะว่า เด็กน้อยสิกินข้าวแล้วเขาก็สิไปอั่น ไหว้ตรุษจีนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิเดินทางไป ไหว้ทางอื่นอีกหลายหม้อง ขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อตรุษจีนนี่ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเงินทองหมดทุกคน ให้อยู่ดีมีแรง สุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอให้เฮ็ดอิหยังก็ให้อั่นทำมาค้าขึ้น สะดวกสบายไปเบิดส่วนซุแนวเนาะค่ะเนาะ เช้ามาป้าเดือนก็อยากหันใจหอบๆอยู่ห่าลางเที่ยอั่นเว้าลิ้นแข็งแข็งสิเป็นนำกินยาก็บ่รู้เนาะ บางครั้งก็เว้าบ่ค่อยอั่นนั่นดอก ป้าเดือนเมื่อยห่าลางเที่ย เป็นโรคหอบ ห่าลางเที่ยอั่นห่าลางเที่ยก็เว้าดีห่าลางเที่ยก็เว้าบ่ดี อั่นเสียงบ่ค่อยดีห่าลางเที่ยก็ได้เสียงฟ้าวก็มี เสียงฟ้าวมื้อใดเสียงฟ้าวมื้อนั้นล่ะเมื่อย เมื่อยหลายเพราะว่าเป็นโรคหอบเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆป้าเดือนสิเฮ็ดอั่นกับข้าวให้อั่นเพิ่นก่อนเด้อบัดนี้ โอ๊ย อันนี้ก็สิมีอั่นหอมใหญ่แล้วก็มีอั่นมะเขือเทศเนาะค่ะเนาะ มีตั้งแต่อั่น แนวบำรุงสุขภาพ อันนี้คนใส่กันใส่หมูสับนำเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนใส่หมูสับนำเนาะค่ะเนาะ อันนี้ป้าเดือนต้มมัน อะโวโดเบิดหรอเพิ่นกินมื้อวานนี่ มื้อเช้าก็อุ่นให้ไปอีกไปตั้งโต๊ะอีกเนาะค่ะเนาะ เหลือแต่น้ำมันสิเอาไปไว้ ให้เพิ่น ยำข้าวกินเนาะ อันเวลาต้มมัน อะโวโดอันใบอันนี้ขาดบ่ได้เด้อค่ะเด้อต้องใส่ ต้องไปซื้อมาไว้เตรียมไว้ในครัวไว้ใส่เนาะค่ะเนาะ มันเป็นอาหารนั่น ประเภทอิหยังอะ อันนี้อันไข่มะเขือเทศแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อป้าเดือนสิไปจัดโต๊ะอาหารก่อนบัดนี้ อันเพิ่นนั่นสั่งอย่างเดียวป้าเดือนก็มาเฮ็ดอันนี้สิไปจัดโต๊ะอาหารเพราะว่ากับข้าวอันอื่นมันก็มีแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้มาสั่งเพิ่มซื่อ ขอให้อยู่ดีสำบายเบิดสุคนเด้อค่ะเด้อให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอให้ร่ำๆรวยๆเงินทองเบิดสุคนโรคปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะเนาะ ตรุษจีนนี่ก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเงินทอง ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองไปทางหน้าเด้อค่ะเด้อเฮ็ดอิหยังก็ให้ราบรื่นเนาะค่ะเนาะเบิดสุคน ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อให้อยู่ดีสำบายเบิดสุคน เอาไว้ติดตามคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน อันใดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ <laughs> นับมือเฒ่าไปหน้าเนาะค่ะคนนี้ก็ได้ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เอาไว้ติดตาม คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนป้าเดือนสิไปอั่นจัดโต๊ะอาหารเนาะ บาย